คุณคุณโชติกาหนึ่งร้อยบาท
คุณโชติกานะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี นะคะ ท่านใดอยากจะให้นะคะ ต่อยอดบุญกฐินนะคะ วัดชัยมงคลก็นะคะ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ
เรามีเวลาต่อยอดได้อีกประมาณเจ็ดนาทีนะครับนะตามกำหนดการ
เหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีเท่านั้นนะคะเอฟ
นะพระคุณเจ้านะครับท่านเจ้าคุณแจ้งไว้นะครับเราจะทำพิธี
ซีค่ะ อ่ะ
นะครับ
ก็รีบๆนะคะ
การถวาย
เอฟ ซีท่านใดอยากจะร่วมทำบุญนะคะ
ทอดกฐิน นะทั้งหมดทั้งมวลนะครับในเวลา สิบสองนาฬิกานะครับ อ่ะ เรานับในบาทสวรรค์เลยก็ได้นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะได้เท่าไหร่ก็มานะครับ ในบาทสวรรค์นะแต่ว่านะครับ เอฟ ซี ที่จะโอนเข้าบัญชีนะครับของทางวัด
โอนเข้าไปบัญชีทางวัดก็ได้เลยนะคะ
ชัยมงคลนะครับก็สามารถโอนเข้าได้นะครับตลอดทั้งวันนะครับ ขอแจ้งขอหมายเลขบัญชีหนะครับ
คุณพัฒนรินทร์นะคะสวัสดีค่ะ
คุณวนิดานะครับโอนเข้าบัญชีวัดละสองร้อยบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุนะคะ
อยู่ในไลน์
ครับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ ร่วมทำบุญมาแล้วยังไม่ได้ยินชื่อนะครับที่จะต่อยอดนะครับยังไงฝากนะครับ
คุณวิรัต เมทุน เทถุน อ่าคุณวิรัตเทถุนนะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับสา
สาธุ
ธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
นางทันธัญกรชนนะครับมณีโชตินะครับ ต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อ่า เอฟ ซี นะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่นะครับครับ โอนเข้านะครับบัญชีวัดชัยมงคลได้นะครับหมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก นะครับอีกรอบนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เก้า สาม แปด หนึ่ง ห้า หก ธนาคารออมสินนะครับนะได้ตลอดทั้งวันนะครับนะได้ตลอดทั้งวันนี้นะครับ นะ นางเกษมประสิทธิชัยนะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ บริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะครับผลิตภัณฑ์ทีวีสกินต่อยอดอีก สามพัน บาทสาธุสาธุสาธุ คุณรุ่งโรจน์แสนยศนะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุสาธุสาธุ อ่ะ ก็สามารถโอนเข้าได้นะครับตลอดทั้งวันนะครับ ช่องอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง Channel พร้อมด้วย เอฟ ซี และก็แอดมินในช่องนะครับ ต่อยอดอีก หนึ่งพัน บาท สาธุ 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 อนุโมทามิ อ่ะ มาเลยพี่ ช่องแอนแฟมิลี่ และแอดมินในช่องพร้อมด้วย เอฟ ซี ในช่องต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาท สาธุ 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 หายเมื่อยเลยใช่ไหมที่ยืน อ๋อ
นะใครที่อยู่ในช่องแอร์แฟมิลี่นะคะต่อยอดบุญให้ทุกท่านด้วยนะคะเมื่อกี้เนาะพร้อมทั้งแอดมินช่องนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ไม่อยู่ไหมครับ ลง ได้อยู่ได้อยู่ อย่าลงเอโคเลย
ที่มาเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ร่วมบุญกันในวัดชัยมงคลนะคะ
นะครับ
วัดที่สองในการกฐินที่มาของลุงป้าและทีมงาน YouTube นะคะ อย่าลืมสาธุสาธุด้วยนะคะมา
หมายเลขบัญชีนะครับหมายเลขบัญชีอีกรอบเนาะในระหว่างที่นะครับเรารอ นะครับพี่นวัดเช็คดูว่า เอฟ ซี ที่โอนเข้ามานะครับร่วมต่อยอดยังเหลือจำนวนเท่าไหร่นะครับหมายเลขบัญชีนะครับของทางวัดนะครับวัดชัยมงคลนะครับหมายเลขบัญชีศูนย์สองศูนย์สาม
ไปแล้วเป็นเหลือสามสิบเอ็ดเหลือแบบ
ห้าเจ็ดเก้าสาม แปดหนึ่งห้าหกนะครับ ธนาคารออมสินนะครับสามารถโอนเข้าได้ตลอดทั้งวันนี้นะครับนะจนถึงวันนี้นะ หรือท่านใดนะครับอยากจะมาถวายด้วยตัวท่านเองนะครับก็
เอฟซีท่านใดอยากจะร่วมทำบุญ
เอาเอาเอา
มาที่วัด
ก็
เร็วเร็วล้วงไปล้วงเข้าไป
ชัยมงคลได้เลยนะครับ
ถือ
เปิดกระเป๋า
นาง
ทางวัด
ยัง
ประนอมฉิมคล้ายนะครับต่อยอด
ได้เลยนะคะ
เปิดกระเป๋าไว้ยัง
อ่าโอนเข้าวัดแล้วสองร้อยบาทนะครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
นะ ต้นเจ็ดหมื่นกว่านะ
วันนี้